ก็สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลอง อ่า ลอง combo นะครับ แบบของเซิร์ฟ beta เวียดนามนะ ก่อนที่จะเข้าไทยนะ ผมก็จะมาลองแนะนำ combo ดูว่ามี combo เหมาะกับ combo ไหนบ้างอะไรยังไงครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฮะ ซึ่งวันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็จะเป็น combo สี่ beast หก mage นะครับ
Another dimension opens now.
ผมก็พยายามทำคลิป รีวิว combo ไว้ให้ศึกษากันดูนะฮะ ถ้าอยากให้ ลอง combo ไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับ ได้ทุกคนนะ การ์ดเพิ่มดาว อ่า ผมหา สี่ beast หก mage แล้วเราก็จะได้ของ อ่า เผ่า support มาด้วยนะครับ
Another dimension opens.
ใส่ไป
Now.
ให้ดาซี่เลเวลสอง
Can you handle this? I'm through with games.
ผมอัพไปก่อน อันนี้คือเล่นกับบอทนะครับ เพราะกดหาห้องแล้วมันหาไม่เจอนะ แต่ก่อนนะหาเจอเพราะว่ามันยังไม่มีเข้าเซิร์ฟไหน มันมีแค่ beta ครับ คนมาเล่นเยอะ แล้วพอทีนี้มันอัปเดตเข้าเซิร์ฟจริงอะมันก็แบบคนมันก็เลยหายจากเซิร์ฟ beta ไปนะครับ ก็เลยต้องมาเล่นกับบอทนะทุกคน เสียงดังไหมเมื่อกี้เบาใช่ไหม อ่า เอาวิล่ามาก่อนนะ แล้วค่อยขายทิ้งครับ อืม แล้วกดดูได้ปกติ ปุ่ม ปุ่มตรงกลางก็คือว่าย้อนกลับมา มาที่ของเรานะ รู้สึกพวกนี้ยังไม่มีปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ โอเค เรียบร้อย อันนี้ผมมาแนะแนะนำคร่าวๆนะครับ ของ หก บีท สี่ เมตรนะครับ เอ้ย หก เมตร สี่ บีทนะครับ
The door
คอมโบแรกนะที่ผมมา
opens.
รีวิวให้ดูนะครับผม
I am the Ghost Walker. I am the Ghost. I am
ตัวเหมือนกันเป๊ะ
The door to another dimension opens now.
ยิงไป นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ อืม ยอน เราไม่ได้ใช้ครับ ไม่เป็นไรฮะ
The door to another dimension opens now!
ผมว่ามีหลายคอมโบมากเลยนะที่น่าสนใจนะครับ นี่ดาซี่เรามาละ
The door to an let there be light. Let there be light.
เราซื้อลุงมาก่อนนะครับ ให้มันคอมโบ
Ground control, we have ignition.
สามเมตรไป
Let there be light.
อื้อหือ เพื่อนเราโดนอ่ะ อย่าเพิ่งแตก โอ้ย เจ็บ สวย เอาของโจมตีแล้วกันนะ ได้ถอยเมื่อกี้ โอ เคบีด
Only you can prevent glade fires.
หรือเราจะ support สามก็ได้จริงๆอ่ะ หก บีด เอ้ย หก mage สี่ beast สาม support อืม แบบนี้ก็ได้นะ
Only you can prevent glade fires.
ครับ โอเค อัพก่อน ผมจะรีบดันเวลเลยแล้วกันนะครับ โอเค
I'm crazy.
คิดซี่เหรอ
Listen. <laughs> I'm Krixi. I speak for the trees. I am the voice of the voiceless. Catch me if you can!
ผมลงฟินิกซ์ไปแล้วกัน ส่วนบีดเหรอ ที่ผมว่าถ้าสมมติอยู่ทีมเมทนะฮะใช่ไหม มีต้องต้องใช้กบครับ กบ กบ ปลาหมึก กบ ปลาหมึก แล้วก็เพต้า นี่ก็ได้ฟินิกซ์ เพน่า กบ ปลาหมึกก็ได้ครับ ถ้าผมจะเล่นนะ ผมจะใช้ประมาณนี้ อย่างน้อยเราก็มี damage กายภาพอยู่ข้างหลังอะแต่ผมจะเอาอ่าลิเลน่ามา combo กับดีเล็กดีเล็กดีเล็กนะนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ดีเล็ก ผมว่ามา combo มันน่าจะเพิ่มแบบเด้ง mana ไว แต่ถามว่า skill แรงไหมผมว่าแรงนะ แต่เพียงแต่ว่ามัน mana มันเด้งช้ามาก เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าถ้าเอามา combo กันแล้ว มันจะทำให้เด้งไวหรือเปล่า ตอนนี้เราหาตัวก่อนฮะ
Life, such a precious, delicate little thing.
The door to another dimension opens.
แต่ดาซี่ออกออกเยอะมากครับ
Now!
น่าจะเหมือนแบบไฮยาเตะครับ น่าจะตระกูลเดียวกันเลย
The hunger.
The door to another dimension opens. Now!
โอเค ตอนนี้เรามีสี่ สี่เมตรแล้ว ตอนนี้มันมีเมตรเก้าใช่ปะเมตรเก้า เอฟโอกาส skill อ๋อ ถ้าเมตรหก buff effect skill ให้เพื่อนทั้งหมด ก็คือว่าทุกคนนี่แบบ skill แรงทุกตัวเลยใช่ไหม นี่หมึกหมึก อันนี้คือผมได้บีดมาครบละ เอาให้หมึกแล้วกัน อันนี้
Such a precious, delicate little thing.
โอกาส skill นี่หมายความว่ายังไงอะ skill มันแรงใช่ไหม
Ooh, ooh, ooh.
อืม เอาคีย์แล้วกันเนาะ วิล่า แต่ ผมว่ามัน
The door to another dimension opens now!
<laughs> มันแปลแปลกๆเนาะ ได้รับพลังงาน เขาเปลี่ยนใหม่เหรอ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันความเสียหายกายภาพลดลงครึ่งหนึ่งและสะท้อนกลับไปยังศัตรู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
The door to another dimension opens now!
เหมือนมันสลับกันอะ เหมือนมันสลับกันเลย นี่ฮะ ตีไป เพต้า
Only you can prevent glade fires.
เราเก็บเงินซื้อ ซื้อให้ครบคอมโบอะ
Hey, listen.
เอาเมดลงไป
The hunger
โอเค ตอนนี้มีสี่เมดแล้วครับ
ceases.
ผมต้องลงดาซี่ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ อ่าครับ เซลฟิล่า เซลฟิล่า มันถึงจะได้ buff เผ่าเพิ่ม แต่ผมก็ต้องหา mage อีกตัวหนึ่งให้เป็นห้าครับ หรือไม่เราถ้าเราได้การ์ดอะ ถ้าเราได้การ์ดผมจะเอาไปใส่ให้พวก support มากกว่านะ การ์ดเพิ่มเผ่าครับ
Ooh, ooh, ooh.
การ์ดเพิ่มเผ่ารู้สึกว่ามีทุกเผ่านะทุกคน มันก็สุ่มอะว่าเราจะได้ของเผ่าไหนนะ นี่เซฟิล่ามาละ
Magic pervades everything.
อืม
Water is the origin of all life.
นี่ เราก็จะได้ support กับอาเพนาเราก็สามารถลงได้ ลง support ได้อีกหนึ่งตัวนะ
Such a precious, delicate little thing.
นี่แน่แตก หรือเปล่านะ หรือว่าเราต้องมีการ์ดก่อน
Ew.
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับ มีแบบนี้เพิ่มเข้ามามันก็ดีนะทุกคน มันเพิ่มทางเลือกให้เราได้มากขึ้นอะ
I'm crazy, like a fox.
เรามีครบสี่ สี่บีแล้วใช่ไหมโอเค
How may I help you?
นี่จริงๆผมจะเอาเมดแบบนี้
Time for work.
หนึ่ง สอง สามสี่
Like a fox.
ถ้าเกิดหกเมตร ผมว่าน่าจะแรงมากนะ เก้าตัว เดี๋ยวผมซื้อไว้ก่อน ซื้อ support ไว้ ก่อน
No matter how strong the wind, I will not be blown away. Phew.
ส่วนวิธีการจัดหมากอะไรพวกนี้ อ่า คนดูก็ต้องเอาไปปรับเปลี่ยนกันเองนะ อันนี้ผมแค่มารีวิว combo ให้ดูเฉยนะครับ ว่า สิบ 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 ตัวเนี้ย มันสามารถ combo อะไรได้บ้างนะครับ ส่วนที่เหลือก็เอาไปปรับเปลี่ยนกันเองนะ
How strong the wind, I will not be blown away.
โอเค
Phew. Ooh, ooh, ooh.
ป้าบป้าบ
Yeah.
แต่ผมว่าบีดเนี่ยก็อาจจะมีคนเล่นเยอะเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะเอาไป combo เผ่าต่างๆนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมยังไม่เข้าใจอันนี้เลยนะ ว่ามันคืออะไร ผมลองเอาใส่ให้ ให้หมึกแล้วกันนะ โอเค ผมขายไปก่อน โอเค ตอนนี้เรามีหกเมตรแล้วฮะ แต่แรงมาก
Magic pervades everything.
โอเค เซฟิล่า แป๊บแป๊บ ฟอร์เรนอยู่นี่ ดีมอน สองบัฟเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยไปดูอีกที <laughs> ผมงง ผมดูเอฟเฟกต์เมจซะหน่อย เนี่ย ดีเล็ก ดีเล็ก ดีเล็กมาแล้วฮะ ลงไปก็จะได้เป็นสิบตัวใช่ไหม ตอนนี้เราก็จะได้หกเมตรนะครับ อ่า สี่บีทนะครับ สี่บีทหกเมตรนะ สี่บีทหกเมตร บัม โหโคตรแรงอะ แป๊บแป๊บแป๊บ ลองมาใส่ครับ สามดาวละ ซื้อไว้ ก่อน
Don't worry, I won't bite.
Life, such a precious, delicate little thing.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่
Such a precious, delicate little thing. How may I help
มาดูกันว่าเราจะได้การ์ดหรือเปล่านะ ถ้าเราได้การ์ดเนี่ย เราก็สามารถเอามาใส่ให้ อ่า support ได้ครับ เซฟิล่านะ สมมติได้การ์ด mage เนี่ยก็มาใส่เซฟิล่า มันก็จะเพิ่ม buff mage ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ การ์ด mage นะ ถ้าสมมติเป็นการ์ดแอด การ์ดฟอเรน มันก็จะเป็นของเผ่านั้นนะ มันจะทำให้เซฟิล่า กลายเป็นเผ่าแอด เพิ่มเพิ่มเผ่าแอดขึ้นมานะ
Don't worry, I won't bite.
Hey, listen.
โอเค
The uni- the uni- the universe unfolds around me.
Hey, listen.
The universe unfolds around me.
Hey, listen.
The universe unfold. The universe unfolds around me.
บุ้ม อื้อหือ หายเลยครับ หายไวมาก เอ้ย แต่ skill แรงมากเลยนะ ถ้าได้ skill อ่ะ มันเป็นตัวคล้ายของเพต้าครับ อ่ะ ลองมงกุฎฮะ อืม อันนี้ก็ให้เพต้าไป เฮ้ย ให้นี่วะ ดาซี่
The door to another dimension opens. Now! The door to another dimension opens. Now!
เพต้า ขายไปก่อนครับ อันนี้ผมมีสามดาวละ
I rule over all the magic there is.
แต่แรงจัดเลยนะ
Ooh, ooh, ooh.
Magic pervades everything.
เมด เมดเหรอ ผมจะใช้ตัวไหนบ้างดีนะ อ๋อ รู้ละ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็น อ่า ค่อยเปลี่ยนเพต้าเป็น อ่า เขาชื่อตัวอะไรนะ อิลูเมียครับ อิลูเมีย แล้วก็แอสเซนกานะ
Magic
อิลูเมีย แล้วเปลี่ยนเป็นไอลุงเป็นแอสเซนกาครับ
everything.
โห หาย รู้สึกเหมือนไฟไม่สมบูรณ์ทุกคน มันเลยเป็นแบบนี้ภาษาสีม่วงๆนะ มันเลยทำให้เราไม่เห็น damage ครับ
Magic pervades everything.
นี่อิลูเมียมาละ
You seek my power.
จะเปลี่ยนแปล
Power and glory shall be mine.
เรียบร้อย ขาดแอสเซนกาครับ นี่นี่นี่
Life is all just a mirage.
ประมาณนี้
I
โอ้โหหายทุกคน
all the magic there.
หายหมดฮะ
Ooh, ooh, ooh.
ผมไม่อยากจะคิดเลยถ้ามันขึ้นสามดาวได้ มันจะแรงขนาดไหนเนี่ย
You seek my power.
I've been waiting. I've been waiting.
You seek my power.
I've been waiting.
จริงๆถ้าอยากลองแบบว่าแรงแค่ไหนเอาพวกนี้เป็นแค่หนึ่งดาวก็พอนะ
You seek my power.
แล้วตอนนี้เป็นสองดาวอะ
You seek my power.
แต่จริงๆมันก็ดูแรงอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นบอทไง คือบอทมันไม่ค่อยมีอะไรพวกเนี้ย มันไม่มีของกันอะไรพวกเนี้ย มันทำให้ดูแบบแรง มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับของมากหรอก มันเกี่ยวกับคอมโบที่เราเจอกับบอทไง มันเลยทำให้ดูแรงครับ แต่จริงๆมันก็แรงนั่นแหละ <laughs> อืม ก็จะประมาณนี้นะทุกคนผมว่านะคอมโบ
Life is all just a mirage.
แต่ส่วนมากก็ไปปรับเปลี่ยนกันเองครับเรามี buff support เท่ากับมันเป็นสี่ใช่ไหม
I rule over all the magic.
หืม
Oh, yeah.
แรงมาก เดี๋ยวก็ต้องรอข้อมูลเข้ามาอีกทีทุกคนว่าแต่ละเผ่าอ่ะที่มันเพิ่มฮีโร่เข้ามา มันจะเปลี่ยนแบบเอฟเฟกต์สถานะอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวเผ่าหก Beast เอ้ยหก Mage สี่ Beast แล้วก็สอง support นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อยากให้รีวิวเผ่าเอ้ย combo กับเผ่าอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย